ขวดนี้นะครับ ผมเรียกว่าเป็น the best single malt out of Scotland นะครับ แปลเป็นไทยง่ายๆก็คือว่าเป็น single malt ที่ไม่ได้ผลิตในสกอตแลนด์นะฮะ เป็น single malt ที่ผลิตในเอเชีย แต่ผมไม่บอกว่าประเทศอะไรก็แล้วกัน ปกติผมจะดื่มขวดนี้ นี่ฮะ จากสกอตแลนด์จากไฮแลนด์นะครับ ราคาต่างกันครึ่งต่อครึ่ง ซื้อหนึ่งขวดนี้ได้สองขวดนี้นะครับ แต่ตัวนี้บอกเลยว่า แม่งโคตรโอเค ไม่บอกยี่ห้อนะครับ ไปหากันเอาเอง หาได้ไม่ง่ายนะครับ แต่มีในเมืองไทยแน่นอน ขวดสีเขียวมรกตอ่า หอม หวาน ไม่ผิดหวัง ถ้าใครจัดมาแล้ว แล้วไม่โอเค ด่าผมได้เลย มาด่าในช่องผมได้เลย แต่ต้องมีเหตุและผลนะครับ ตัวนี้นะฮะ ไม่บอกยี่ห้อนะครับ โอ้โห หอม อือหือ ไม่น่าเชื่อนะฮะไอในในเอเชีย สามารถทำ single malt ได้ขนาดนี้นะครับ